อันนี้ก็สิทีมงานก็มาฮอดหม่องฮอดท่าแล้วครับ จุดที่ 3 ครับมื้อนี้ นี่บ่าวบาทครับ พรานยอกับทิดเทียนครับ สายลุยครับ เอา สายลุย ขาดเด้อ ขาดเด้อ ขอขึ้นเลย บาทจะนอนอยู่เดียวละ ครับ นี่ก็ โอ้ สุดยอดปลาไหลเลยอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่ง มา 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 เออ เอา ค่อยๆ ตัด ตัด ตัดน้ำ ตัดน้ำ ตัดมันก่อน ตัดก่อน
ลงมา
เออ บ่ต้องจัดใหญ่ บ่ต้องจัดใหญ่ นี่ มาแท้ของแท้ สายลุยอีสาน
หมอไหนลงมานี่แม่ มาเกี่ยวนี่แม่ ถือเกี่ยวไว้หยัง
ลงมา ลงไปเลย
ลงมา
นี่ครับ ไปแล้วครับ ทีมงานเฮาครับ อีสานบ้านนาเฮาก็นี่ครับ ยังก็ซอยกัน
เดี๋ยวเตรียมกับปืนก่อน
เออ นี่มันเสียบาทนี่ใส่ได้แล้ว บ่ต้องห่วงเลย ฮึบ
เกี่ยวว่างั้นน่ะ
ไปไหน เอาถือเกี่ยวไปน้ำเดียวกัน เออ ยังวะ
โอ้ย อย่าไปแทงกระถิต ข้านต้ม ข้านหาสม
<laughs>
ใส่ติด จะลึก เกี่ยวว่างั้นน่ะ
ไปไหน เกี่ยวไว้เนี่ย เกี่ยวหายไปใส่
ไปไป
ถอดแล้วพี่
ต้นกล้วย
นั่นนั่นนั่น หาเบิ่งมีสามต้น แม่นข้างหลัง
โอ้ มันเลยข้างหลังกันอยู่ตัวนี้
ถอดปลั๊กไฟหน่อยเด้อ
<laughs> เสียบปลั๊กไฟเลยนะ โอ้ย
ถอดเลยเด้อ
เอาเสียบปั๊มน้ำนะ
เออ
ปั๊มน้ำอยู่ พออยู่ลงบอกว่าให้เสียบปั๊มน้ำนะ ปั๊มอยู่ไม่ทันได้ฮอดแต่
เอาแบบที่สบายใจเอาโลด
เขาบ่ฮู้จักเว้าหลีหยอกเด้
เกี่ยวก่อเกี่ยวก่อระวังมือระวังมือ
มันกินปลาเหรอ พอกินปลากินปลากินปลา
โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนจับอีกทีนึงครับ เดี๋ยวตัวไหนเลย ครับ
ตัวนี้หนีแล้วหมด
เดี๋ยวตัวไหนก่อนเอาตัว
เอาแต่ปลาตัวใหญ่ปลาซิวเอาได้ปลาซิว
มันแพ้ที่
เอาละเออเอา ปึ๊บ
เห็นไก่ว่ะ ไก่
มันชุดมาเสร็จ
เออนั่นละ
ไก่ว่ะบ่เป็นปลา
เฮ้ย เออนำเลยนำเลย ฮึบ หลังหลังหลัง หลังหลัง
เดี๋ยว
ส่วนเลยส่วนเลยส่วนขึ้นบกกุก
จ้าจับไว้เด้อ
ส่วน
ลงไปลงไป
เล็กโตอยู่หัน
มันมีมันอยู่สองสามตัว
ลงไม่เอาน่ะ
ไปไปไป
ปึ๊บเออ
จะเล็กเอาถังสีถังคุณนะ
เอาเลี้ยวเองเจ้
ไอ้หน่อยมันบ่เอาเนาะ
โอ้
ไอ้หน่อยมันว่าอีกแน่ว่าทีเนาะ
ผมตียินแต่ละ
มา ปึ๊บ นี่ครับผลงานวันนี้
เราทำงานดอก
ลงไปเขาก็ลงให้เขากันยิงกันลงเลยบ่ให้กินลงเอง
อึ๊บ
นะ
นี่ครับได้แล้วครับ
กินเหยียบลงบ่
โอ้บักชอนใจ อืดต้นตุยหน่อยครับ อีหลีเลย
เหลืออีกแค่ตัว
หมดแล้ว
นี่ตัวเดียวน่ะ
พี่รอขาอีไปช่วยหน่อยไปลงไปช่วย
โอ้ปลานี่ปลาดุกว่ะโอ้อยากแก่เลยว่ะ
เอาดุกดิ
ปลาดุกว่าอยากแก่ว่ะ
บนยับ
มีบ่มี
เลยจับยกเลยแม่ตัว ผมมือคือกันนะบ่ เอาโดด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  ใส่
เดี๋ยวนี่หางขึ้นเลย
จับมาดู โอ้บักไงเลยวะโอ้แขนตัวนี้มั้ย
โอ้โห วิ่ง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 
วิ่งใส่วะ
มีวิ่งว่าวิ่งอ่ะ
โอ้ตายบักไงเลยวะมันทำแขน โอ้ยมันอยู่หวังเลยเหรอแม่นเดี๋ยวมันอัดหน่อย โอ้ยมันไม่ออกเด้อเบ่ น้ำไหลออกจังซั่น
นี่ครับ
ปลาบาดบ่ได้ตัวแล้ว
โอ้
เอางัวป่ะเราสิมาอยู่เราไปเก่งงัวอยู่เราสิขี่มารถนี่เอง
ปล่อยปลา มักใส่หมูแดงไปแล้ว
ว่าไปเฮ็ดแล้วรู้ได้ล่ะ ว่ายังสวยสวยตุย
คิดว่าจะมากินย่าง นั่นนี่
ปล่อยปลาแบบอีสานครับ ไม่ว่ามันแล้วมันหาผ้าไปแล้ว <laughs> กินเตาะมันนะ พี่ไทยบอกว่าเราไปกันอยู่ว่าเดี๋ยวจะไม่จะได้ไหมนะ
บอกแล้วไม่เชื่อแม่นบอก
ครับ
ไม่เหลือ
คือบ่เลข บ่ถือถ้าข่อยว่า
เออ
เบิ่งใส่คนมาเนาะ เบิ่งคนนะ
อันนี้กำลังจะต้มปลาครับ
สวมผู้เดียวสำหรับสองคนตัว
อ่ะโธ่ปลาคอใหญ่ตัวนี้ไหม นี่เสบียงเฮาครับโชว์ดูโชว์ตัวดู เออ เออเอาจัดการตัว เออ ไม่พอแล้วมือบาทตัวนี้ไหมโอ้ยท่านส่งบาทมาได้ที่แรกก็จบแล้วนี่ โอ้ โอ้มันต้องคือว่าเนาะมาหน่อย ปลาไข่ตัวนี้ไหม
ไข่ปลา
เออ
ปลาขาว
จีเอาวันปลา ปลาไข่
ปลาขาว
สุดยอดสุดยอดเออ เดี๋ยวเฉียงเรือหลายอยู่เฉียงเรือหลายอยู่
ใส่ตั้ง
บรรยากาศอีสานบ้านนาครับ
ล้างไปเลยเดี๋ยว พาไปล้างก่อนน่ะ ทำความสะอาดก่อน
โอ้คนบรรยากาศสา น้ำโซลาร์เซลล์ครับ
เอามีไปเห็ดหยังก็เดี๋ยวก็ไปตามเจ้าของอีก
บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ป่าเขาลำเนาไพร
อยู่ในน้ำเป็นงมปลาอยู่
อ่ะง่วงจิ
เอาไอ้ตัวถังแก๊สลงมาเนี่ยลงเลยแล้ว เออนั่นล่ะ
วันนี้เหรอมันค่อยกินแซ่บเนาะ
มันมีแนวจับอยู่
เคยตุ่มกันติ
เออมาแล้วกินโลดมันบ่แซ่บ
เออ
โอ้ยจะมันไปเฮ็ดเลย บ่แซ่บกูจะเอาเฮ็ด
มาแล้วพุ่นมดแดงกำคือมือคือมือแล้วพุ่น
ตอนนี้
เฮ้ย มดแดงมาแล้วติ โอ้ย นี่หอยไข่ โอ้ หอยไข่มันเหี่ยใส่ <laughs> ตามนี้นะ
ให้ต้ม
เอ้ย
ไม่ได้พี่เออกินเอาไปให้ต้ม
จัง
ใช้ต้มได้เหรียญ
สั่นไว้ถ่าเนี่ยบ่ทันพอเด้
สั่นสั่นสั่น
เดี๋ยวปั้นอันนี้
มันใส่หลัง มันรถ
เดี๋ยวใส่อีกเดี๋ยว ใส่ที่ไทย โอ้หนาพุ่นเด้อ เดี๋ยวไป
อะไรกระบาดอีกแล้ว
ก็บานนั่นแหละ
ฉันน้องที่ได้ เห็นงานซอยเลยว่าล่ะ ได้ขึ้นมาเหรอ
โอ้หำนี่ว่ะ
รอไปหำเนาะ
เดี๋ยวจะทำยังไง
พอทีหลังก็ใส่เอาใส่เอา ข้าวคั่ว พริก เอายังอีกบ่
พริกสมเด้
แปลงเตี้ยนี่เอา
เครื่องปรุงครับเครื่องปรุงแล้วครับ กุ๊กเก่าครับนี่ที่เฮ็ดงานอยู่ไอ้โรงแรมหาดาวภัตตาคารครับ เงินเดือน 50,000 บ่ทันได้รวมทิปครับ
บาลงบนเป็นบ่ ไม่เขียน
บัดนี้ไปลาบปลาใส่หมูแดงแล้วเขาว่าเอาปลาหมูแดงมาใส่ทำไม เอาเลย
หอมไม่ใช่เลย หอมหอมมานะ
เอ้ยบาดเนี่ยเอา โอ้คือเราบาดเนี่ย
เอาลงเลย
เอา
ขึ้นหน่อยเด้อหอม
เอาไปยังไงทีนี้น้ำหาบ่เห็นทะเล ฮะ
คนหมานเฮ็ดได้ก็หมานนี่
มี
พูดอะ
เอา
เนี่ยมาไทยเนี่ยคนหมานเฮ็ดได้ก็หมาน
โอ้ยไปทิศเย็น
นี่ละสอสมหมายเนี่ยสอสมหมายสอสมหมาย
ครับครับเดี๋ยวจะมึงหน้าตาฝีมือครับเนี่ย มียิงอันนี้เขาเอิ้นไส้แตก
เดี๋ยวเบิ่งการแต่งตัวบ่เป็นแต่จับปลาดอก
มีพี่ อ้าวจับปลานี่จังได๋จับสัง จับ
คือบ้านนะพุ่น
มีปลามันตัวใหญ่เขาจะเป็นเผาแซ่บเลย
ต้นนี้ละเนี่ย
ฮะ
ปลามันหลายอยู่นี่
มาเบิ่งปลามันจังได๋มันเป็นแบบไอ้น้ำยาผสมเส้นอย่างงี้บ่คักโพด ตัวใหญ่
ถังน้ำนี่เฮ็ดจังได๋คือมีน้ำแข็งอยู่ซั่นเด้
เอาเส้นใส่ปลาติ
บ่สิถังมาใส่ปลาเอาถังหยังมาใส่
เอาบ่ตายก่อนติ
เนี่ยอันนี้เอาอันนี้ไปบ้านเลยบ่ให้ข่อยไปบ้านเลยบ่
เออ โอ้ครับนะ โอ้ลืมไปเบิ่งปลาเด้ว่ะ
คนหลายนี่ข่อยกินข้าวน้ำบ่ได้ดอกแม่นอยู่
ข่อยกินกับไงติ
ไม่สิว่าเอามาเอาไปอีกติ โอ้ยบ่รู้เนาะถ้ารู้หั่นว่าต้องไปจับปลานี่น้ำไปเลยแล้ว
มันเหลืออีกอยู่
เด้
ลูกคนนี้หกคนนี้
เด้
หกคนนี้ยากหลายคนนี้
บ่ยับไปไปเด้อนั่งนี่แล้วเด้อ
เออเอาชื่อนี่ละ
นี่นะครับ
เอาเลยโอ้ต้มปลาครับแดง
ต้มปลา ต้มปลาใส่หมดแดงครับ
เออจะเพิ่มนั่น <laughs> ชู้หลายเลยจะเพิ่มเมียก่อน กินของกันครับพี่น้องว่องไปครับโอ้นี่ครับอีสานบ้านเฮากันชีครับตุ่มพี่ตุ่มน้องครับ
จะไม่ไหวเด้อ
เอามดแดงมาใส่ที่กินข้าวเลยโอ้หัวปลาคอไหม เออตุ่มคอใหญ่ไหม เอาไว้โอ้แสบนัวใช่ปะ เอายืนเอากันเลยดอกนั่งบ่เบิด
เหือมึงไงตกใส่หม้อไปมันจะเค็มบักหามึง ติดเชื้ออีกแล้ว
เอากระมังนั่นมาบัด
เออมีโควิดบ่เจีย
เช็ดเหือก่อน
เอาละมังขาวมา
หยุดตีจริงใส่หม้อนะ
น้ำปลาบ่ต้องใส่
มากูตักเอง จริงจริงในหม้อนะ
เทลงเลยเดียวเลย
ที่ไหนบวงบ่ค่อยมีบ่บวง
โอ้
เอาใส่นี่น้ำแน่
เอาไป ไปเด้อกลับบ้านเด้อ
ทับพี่น่ะทับพี่ตักใส่เอา
ข้าวกูตายเลยกลับบ้าน
โอ้ยครับอีสานบ้านเฮา
พโยนตาย
ไว้เอานั่นแหละ
นี่ตัวงามเลย
เอานั่นแหละ
นั่ง ผู้นั่งก็นั่งผู้ยืนก็ยืน
มีหน้าที่เขาสองคนแล้ว
ครับโอ้ย นี่แหละพุ่นนี่แหละพี่น้องหลายบุญไงครับเบิ่งกับงูครับมีแต่คนตุ่มผม
เสียเปรียบไหมเนี่ย
เอาสดแต่เดียวโกกเลย
เอาเต็มอยากตาย
เออ
โอ้ยเขากินเหล้าได้บ่ได้กินเบียร์แล้ว
เออ
เราเมื่อเรากินเหล้ากินเบียร์
นี่อ่ะมันนี่ละ
ว่ายื้อไว้จักสิให้ไป
สดมันค่อยเตรียมดีครับ เอาเทียนห้องหัวเนี่ยเอาทั้งนี้เอาเด้อบัดนี้พี่เอาวางกัน เอาเจ้าออกกล่องเด้อ
เราใส่กันเหมือน
อ๋อ
บ่มันไข่อยู่ท่านบ่ไข่หน่อย แต่ว่าจะลืมบักปีสิ
ตุ่มเดียวกันแล้วอ๋อปะ
บ่มีพยา
แซ่บดิ
บ่แซ่บบนแซ่บประมาณ2วิ
เอาลุงนะ
3
บ่ได้ว่าดอก
เราใส่บักขามเหมือนเก่า
ลูกมาเดียวนี้
เออเดี๋ยวก็ต้องได้ภาพก่อนไหมเนาะ แซ่บๆไหม
มีอยู่เอาไปเลย
มาทัน
ถ้วยน้อยแบ่งออกอีกถ้วยน้อยแบ่งแก้วพอเอาถ้วยน้อยมาให้แบ่งแก้วได้พอย้ายกัน
พูดน้ำนาไทย
มันทัน
โอ้ของแซ่บครับ นี่ครับ
นั่นร้านบ่ยี่พี่
ไม่ได้ว่าเด้อ
เอาเด้อพี่น้องเด้อกินของกันเด้อบัดนี้ต้มปลาคอใหญ่กับลาบปลาก้อยปลาครับ
น้ำเนี่ย
มาพี่น้องมา
วันนี้หมดปี
แล้วเงี้ยนมาทันแล้วนะว่าสิยืนออกมาพี่
พอแล้วพอแล้วทำนี่พอแล้วลงทุ่ง
ลูกตุ้มเลยที่ไป เอาที่เขาจะลึกกันไหมเขาไหม
โอ้โห เสียเปรียบผู้ใหญ่เข็ม เสียเปรียบผู้ใหญ่เข็ม
ของท่านเจ้า
ช้อนแกน้อยพวก
เอ้าสองคนมาแม่มาแม่มากินพร้อมกัน
อย่าไปยุ่งเขา
เย่
ป่วยว่ากันว่าเสียเปรียบ
เย่
เขารู้จักกันแล้วสองคน
เออเออเออหากินกันอยู่เลยท่าน
เดี๋ยวยุ่งเขา
โอ้
เขามีไอ้กลุ่ม
ใส่ก็ไม่ได้ค้าเสาหรอก
เขามีอะไรกันแล้ว
คุยกันรู้เรื่องแล้วเออเจอ buddy แล้ว
เขามีอะไรกันแล้ว
เอาต้นน้ำไปให้ก็พอ
วงนี่แซ่บกว่าวงนั่น
มิน่าเล่าบวช ไม่เสียวงกูหรอกเช็ดแม่เหือมึงน่ะ บักหามึงเอ้ยสดน้ำกันโยนแมะแมะอุ้ยกูจะเป็นเชื้อโรคตายกับพวกมึง
โคดำบ่ออกมาจิ ก็ป่วยเนี่ยเพิ่นนี่เบิ่งแน่น่ะ
โอ้ เป็นตะไคร้ยมทอนครับอยู่ดี
ป้าบ่แซ่บไหม ป้าบ่แซ่บ
มันที่หายแซ่บ
นี่
ตามมาไปนี่
หมามันกล้าไปแดกนี่เหรอ
บ่ใส่ผักบุรพาไหม
แต่ละเนี่ย
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ต้มปลาบ่แซ่บ
มันมองงาม
เออ
เจ้าผู้ใดรักไอ้
ใส่ไปจี
เอาเลย
มันต้องใส่บุญแล้ว
ตายไปเนาะ
เอากินกันครับโอ้พี่น้องพี่น้องเอา
บักเกียเนี่ย
อีสานบ้านเฮาครับ
เอาบักเกียมาให้
ไม่เพียงบ่บักเขียว
แล้วก็ปุ๋ย
ต้มปลาแบบนี้
เสียก็หลายอยู่
ต้มปลาแบบนี้แต่สนามก็ตนแต่ว่า
ว่าคันไหนอันนั้นยังเงี้ยข่อยมาเตงที่จำคนนี้
เออ
โอ้ยบอกว่า
เออ
กลางหาแล้วเจ้าว่าสิใส่ผู้ใดอยู่ในบ้านผู้แล้ว
ใส่ผักกระเดากับขมเนาะต้องเอายอดมัน
หาไว้ ต้นนึงผู้แล้ว
เอาตรงนึงไปแถวป่าอยู่ข้าน
โอ้ไม่ใส่กระแซบดอก ผมต้มน่ะ ลองเบิ่ง บ้านผมไม่มีเลย ภาษากัญชาน้อยนะ
บ่กินดอกมามาวัดวันนี้เอาไปบ่เลี้ยงวัดไป
ไม่ใช่เข็ม บ่ทันนัวสิต้ม
เดี๋ยวลุกไปกินก่อน
กินครับ
ล้างแล้วมันล้มมันพัดมันสีปูนเปรี้ยวนะ ล้างเนี่ย
อันนี้คือมีอย่าง ทางนู้นกินเบกัน ต้องหมดเลย จะซื้อไหมเชฟกินรถไหม
ความนี่มันดับกินข้าวได้บ่
แมนครับ ที่หนึ่งเลยเหรอตัวนี้ครับยกเห็นที่หนึ่งเลย ไอ้ หอยตูทง
อยู่ปลาทุกหลายอยู่เลย
ครับ
นี่
ของบ้านเฮาเนี่ยของเรา
ครับครับครับ
ของไทยมีดอก
นี่เด้
บ่มี
แต่ว่าของประเทศนอกอยู่ดิ
อันนี้
บ่มี
คนไทยนิดนี่
อ๋อ
ไทยนี่นะ
ของไทยว่าไป
มันของไทยนิด
อืมอันนี้เขารับหมดแล้ว
ไทยนิดมีเท่านี้ล่ะ ก็ดอนล่ะ
มาจะใส่แล้วผมปลาบ่ได้ผมมาอยู่นี่
แนวเดียวล่ะ
พอมีหลายเด้อเขารับหมด
มีอยู่ของนะ บ่ตายแนวนั้นน่ะ
เขาบ่ได้เขียนชื่อนะ
กินจนเบิด
ลงหมดไป
ที่นั่นนั่นเขาบอกคิวสิปล่อย
ปลาน้อยนะ
ปลาขาวว่าผู้ใดใดมีแต่บักใหญ่ๆ เอาไว้นะ ปลาขาวว่าจังไดวะ
เอาของไปเลยเด้อ ปลา
เบิด
ย่างลงไปเลย มันเป็นตัวหำ
โอเค ทำนี่สักวัน
ทำนี่สักก่อน
มื้อแลง เจ้าเบียร์มีอยู่ เบียร์ เอาเบียร์ปะ